พี่ไม่เคยโกรธรัฐบาลพี่โกรธเพื่อนร่วมชาติพี่นี่แหละมึงอะไรเป็นอาหารทุกวันนี้พ่อแม่เอาอะไรเลี้ยงมึงมาคะกว่ามึงจะโตมาขนาดนี้ทำไมมึงโง่ ทีนี้วิกฤตโควิดที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่วิกฤตของโควิดด้วยตัวของมันเองแต่มันเป็นวิกฤตประชาธิปไตยไอ้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันกลัวว่าถ้ามันลงเลือกตั้งแล้วประชาชนจะไม่เลือกมันกลับมาเป็นรัฐบาลอีกเพราะฉะนั้นโจทย์ของการรับมือกับโควิดหรือโจทย์ของการบริหารประเทศเนี่ยมันก็จะต้องเอาเขาเรียกว่าความสุขความเจริญของประชาชนเป็นที่ตั้งต่อให้มันทำได้ไม่ดีนะมันก็จะทำได้ดีกว่าที่มันเป็นอยู่แต่ทีนี้พอมาดูว่าที่มาของอำนาจรัฐบาลของประยุทธ์ในปัจจุบันคนที่ส่งประยุทธ์ขึ้นไปนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ประชาชน คนที่ส่งประยุทธ์ขึ้นไปนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือสว250 คนเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ประยุทธ์ใช้บริหารประเทศมันไม่ได้เกี่ยวกับความสุขความเจริญของประชาชนทีนี้ถ้ามันไม่มีโควิดเราก็คงเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำปัญหาคุณภาพชีวิตอะไรแบบที่เราเคยเผชิญแต่โควิดมันเหมือนเป็นตัว trigger point นะคะให้เราเห็นชัดยิ่งขึ้น ที่จะไม่บอกว่ารัฐบาลประยุทธ์ไม่ฉลาดหรือรัฐบาลประยุทธ์บริหารประเทศไม่เป็นแต่เขาฉลาดและเขาบริหารประเทศในโจทย์ที่เป็นคนละโจทย์กับเราโจทย์ของพลเอกประยุทธ์ก็คือทำอย่างไรจะหล่อเลี้ยงเครือข่าย network ที่อุ้มตัวเองขึ้นสู่อำนาจให้มีความสุข ให้มีความพึงพอใจเฉลี่ยผลประโยชน์ไปสู่กลุ่มเครือข่ายของพวกเขาให้ได้ดีที่สุดและมีความขัดแย้งน้อยที่สุดแต่ทั้งหมดเนี้ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประชาชน ประชาชนเข้าไปเกี่ยวพันกับสมการของพลเอกประยุทธ์ในแง่ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนเนี่ยอยากจะเอาประยุทธ์ลงจากอำนาจประยุทธ์และพวกจะเห็นว่าประชาชนคือศัตรูดังนั้นเมื่อเห็นว่าประชาชนคือศัตรูเวลาประชาชนไปม็อบเขาก็จะส่งชุดควบคุมฝูงชนมาปราบปรามเรามาฉีดน้ำใส่เราฉีดแก๊สน้ำตาใส่เราอันนี้เป็น job description ของเขา
ทำเยอะนะ แต่ไม่มีใครเขียนในสิ่งที่ผมทำเลย
เวลาที่เราบอกว่าประยุทธ์ไม่ทำงานพี่ต้องยืนยันว่าไม่จริงประยุทธ์ทำงานหนักมาก แต่ทำงานหนักใน job description ของเขาไม่ใช่ job description ที่เราคิดว่ารัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศเพื่อความสุขของประชาชนตอบสนองเจ้าของประเทศอะ แต่อันนั้นน่ะมันพูดใน framework ของการเมืองประชาธิปไตยทีนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าในเมื่อเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยอยู่ในสังคมนี้ ทุกอย่างที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันไม่มีอะไรแม้แต่สิ่งเดียวที่เราควรจะเซอร์ไพรส์แขกอะแขกโกรธแบบโกรธได้หลายระดับอะ
อือฮึ
โกรธที่พวกคุณไม่โกรธอะแล้วก็โกรธที่พวกคุณก็ต้องโดนเขาเหยียบย่ำบีทาอยู่อย่างเงี้ย โจทย์ของพี่หรือสิ่งที่ทำให้พี่โกรธอะไม่ใช่ประยุทธ์หรือรัฐบาล สิ่งที่ทำให้พี่โกรธก็คือเพื่อนร่วมชาตินี่แหละค่ะว่า เฮ้ยมึงโง่จังวะอีเขาทำกับมึงขนาดนี้มึงยังรักมันอีกเหรออี ภาษีมึงอ่ะเขาเอาไปทำอะไรทำไมมึงไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอี ข้าวมาให้เลือกจะเป็น อี พี่ไม่เคยโกรธรัฐบาลพี่โกรธเพื่อนร่วมชาติพี่นี่แหละมึงอะไรเป็นอาหารทุกวันนี้พ่อแม่เอาอะไรเลี้ยงมึงมาคะกว่ามึงจะโตมาขนาดนี้ทำไมมึงโง่คือคำว่ากินพี่อ่ะมันแปลว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศอ่ะแล้วคุณไม่อยากเป็นอ่ะคุณอยากเป็นทาสอ่ะ คุณอยากเป็นไพร่อ่ะคุณอยากเป็นไพร่สมไพร่สวยไพร่สักเลขให้เขาอ่ะคืออันนี้คือสิ่งที่พี่บอกว่ามีข้าวให้กินไม่กินไปกิน แล้วไม่ใช่ว่าตลอดชีวิตอะได้กินแต่เคยกินข้าวแล้วเคยกินข้าวตอนไหนเราเคยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วถูกไหมไม่เอาไล่ จะเอารัฐประหารก็อันเนี้ยเขามีข้าวให้กินอะไม่กิน เอาข้าวไปทิ้ง แล้วไปเอามากิน คิดยังไงที่สังคมนี้มองว่าคุณเป็นผู้หญิงแรงๆคิดยังไงที่ คนมองว่า คุณเป็นเฟมินิสต์หัวก้าวหน้า คิดยังไงที่คนมองว่าคุณเป็นนักเขียนนอกขนบคือพี่เจอคำถามอะไรอย่างนี้เยอะมากตลอดชีวิตการทำงานซึ่งพี่ก็จะตอบซ้ำๆว่าคนอื่นคิดอย่างไรหรือเรียกพี่ว่าอะไร มันไม่ใช่ธุระกงการของพี่ เราทำงานของเราคนอื่นจะจัดวางเราไปในตำแหน่งแห่งหนไหน ของโลกใบนี้อะค่ะมันเป็นธุระของผู้บริโภคร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนที่นั่งดูรายการพี่ทุกคนก็สามารถนิยามพี่ได้เป็นร้อยอย่างหมื่นอย่างแสนอย่างนึกออกปะคือเราอย่าไปเสียพลังงานของเราไปกับการนั่งวิเคราะห์ว่าฉันจะคิดยังไงดีนะที่มีคนเรียกฉันว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งบวกหรือว่าเป็นสิ่งลบมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเราเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมเราต้องการให้สังคมเข้าใจเราคะพี่มีหน้าที่ express opinion ของตัวเองถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาฟังพิธีกรคนนี้อยากหยาบคายหรืออีมึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นแบบนี้ออกไป กูบังคับให้มึงดูกูเหรอมึงไม่ดูรายการกูเนี่ยตำรวจไม่จับนี่กูไม่เคยออกกฎหมายว่าใครไม่ชอบรายการกูแล้วมึงผิดกฎหมายกูจะจับมึงเข้าคุกกูไม่เคยมึงไม่อยากดูมึงไม่ต้องดูใครบังคับให้มึงเสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์แล้วเปิดดูใครออกไปเลยกูเป็นคนแบบนี้ดังนั้นพี่ไม่แคร์ว่าสังคมจะเข้าใจพี่หรือไม่